KC ครับ บริษัท KC Property จำกัดมหาชน KC ทำอะไรเนาะดู fact sheet ก่อนนะครับ อ๋อ อสังหาเนาะนะครับ ดูลักษณะธุรกิจหน่อย อ้าว ไม่มีอธิบาย แต่อสังหาเราน่าจะเข้าใจเนาะว่ากลุ่มอสังหาจะประมาณไหนนะครับ อ๋อ กลุ่มเรียนกำลังจะฝึกเทรด forex เดี๋ยวผมจะมีสอนการฝึกเทรด forex หน่อยนะครับ สมาชิกเขา เรียกร้องมานะครับ ดูอีกอย่างหนึ่งของ fact sheet ก็คือดูกำไรสะสม กำไรสะสม ไม่มีเลยนะครับของ KC มันไม่ใช่กำไรสะสม มันเป็นขาดทุนสะสมนะครับ แล้วมันก็เป็นขาดทุนสะสมที่ยังเยอะขึ้นอยู่นะครับ ถ้าเรามองเห็นแบบนี้เราก็อาจจะหวั่นๆ ถ้าเป็นผมเนี่ยจะไม่เอาหุ้นตัวนี้มาถือยาว แต่ถ้าเล่นก็จะเทรดเก็งกำไรนะครับ ดูงบการเงินของ KC หน่อยนะครับ ดูกำไรสุทธิครับ ติดลบมาตลอดครับ ติดลบกันมายาวๆเลย ยาวๆนะครับ ไตรมาสแรกปี 65 เริ่มมีกำไร 7 ล้าน แต่ถามว่าเยอะไหม ไม่เยอะ แต่กำไรกลับมาแบบนี้ มุมมองเป็นการ turnaround ก็ได้นะครับ แต่คุณก็ต้องไปดูด้วยว่าเขากำไรจากอะไรเนาะ เจาะลึกนิดหนึ่งนะครับ สินทรัพย์รวม 988 ล้าน หนี้สินรวม 578 ล้านนะครับ ส่วนของผู้ถือหุ้นก็เหลืออยู่ 410 ล้านนะครับ มูลค่าจริงเหลือ 410 ล้านนะครับ มูลค่าจริงของบริษัทคือ 410 ล้านตอนนี้นะครับ เมื่อกำไรยังไม่ค่อยดี นะครับกำไรสุทธิยังไม่ค่อยดี ROE กับ RA ก็ยังหงอยๆอยู่ ยังหงอยๆอยู่นะครับ แต่ปีนี้ก็เมื่อกำไรขึ้นมาบ้างนะครับ 7.5 ล้านเนาะ เปอร์เซ็นต์อัตรากำไรสุทธิก็มีบวกๆหน่อยนะครับฟื้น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 นะครับ เมื่อส่วนของผู้ถือหุ้น 410 ล้านใช่ไหม มูลค่าทางบัญชีก็เหลือ 11 สตังค์ก็เหลือ 11 สตังค์นะครับ แน่นอนว่าตอนนี้มันมากกว่า 11 สตังค์นะครับ แต่ผมก็ยังเหมือนแบบว่า มันยังดูไม่ค่อยน่าไว้ใจในเรื่องงบการเงินนะครับ แต่ถ้าเราเทรดตัวนี้เราก็เทรดแบบเก็งกำไรแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ เคยมีปันผลไหมใช่ไหมในอดีตนะครับ ไม่เคยมีเลยยิ่งไม่น่าถือยาวเนาะนะครับ ดูผู้ถือหุ้นรายใหญ่หน่อยครับ รายย่อยอัปเดตปีนี้นะ รายย่อยยังถือ 53% อยู่นะครับ รายใหญ่คนแรก คนที่2คนที่3นะครับก็ยังถือว่าถือน้อยนะถือว่าถือน้อยนะครับแต่ถ้าเกิดรวมกัน3คนก็แล้วเทียบกับรายย่อยก็ถือว่าถือเยอะแต่มุมมองเนี่ยเราอาจจะมองที่คนแรกนะครับแล้วเทียบกับรายย่อยนะ ก็อาจจะน้อยไปนิดนึงน้อยไปนิดนึงนะครับน้อยไปนิดนึงนะครับแต่มุมมองของผู้ถือหุ้นรายใหญ่เนี่ยโอ้โหบุคคลล้วนๆนะบุคคลล้วนๆนะครับ ดูหน้าบริษัทสแลชหลักทรัพย์ ดูว่า ในบริษัทเขาทำอสังหาประเภทไหนครับอสังหาประเภทไหนอ๋อนี่ไงนะครับมีเมนูให้ดูเนาะบ้านเดี่ยวทาวน์โฮมอาคารพาณิชย์ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ดูกราฟ KC ครับ ราคาปัจจุบัน36ตังราคาเส้น200วัน1บาท8ตัง ดูกราฟ KC ครับราคาปัจจุบัน36ตังราคาเส้น200วัน1บาท8ตัง ราคาปัจจุบันอยู่ใต้เส้น200วันมุมมองเป็น ลงถูกไหมนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดหุ้นตัวนี้กลับมาเทรดในตลาดอีกรอบใช่ไหม ถ้า สมาชิกฟังอยู่และ FC ช่องฟังอยู่นะครับลองคอมเมนต์บอกหน่อยว่าถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยกราฟที่ผมวงอยู่เนี่ยวงสีขาวอยู่เนี่ย คือกราฟที่วิ่งอยู่ตอนเนี้ยในไซเคิลแค่เนี้ย คือเขาเพิ่งกลับมาเทรดใช่ไหมตรงที่ผมทำสี่เหลี่ยมไว้เนี่ยอันนี้คือในอดีตเนาะ นะครับที่แบบว่าหยุดเทรดไปนานแล้วแล้วเพิ่งกลับมาเทรดใช่ไหม KC ผมจำผิดไหม นะครับ สรุปเทรนยังเป็นขาลงอยู่นะครับรอบหุ้น อันนี้คือรอบหุ้นในอดีตลบเส้น200วันไปก่อนนะครับ แพงของเขาเนี่ยอยู่12บาทเลยนะ12บาทเกือบ12บาทนะครับถูกของเขาเนี่ย เศษสตังค์อ่ะ12สตังค์ ถูกนะถูกในอดีตนะ12สตังค์มูลค่าทางบัญชีอยู่11สตังค์นะครับลงไป12สตังค์แล้วก็เด้งขึ้นมานะครับในอดีตนะอันเนี้ยที่เขาปิดการซื้อขายไปนานนะครับเขาเพิ่งมาเปิดก็จะปีนี้นะครับดอยในอดีตก็11บาท80ตังค์นะครับ ซึ่งแน่นอน มันจะกลับไป11บาท80ไหมก็ผมก็ไม่ได้หวังขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าหวังแค่ตรงไหนนะครับ ถูกในอดีต 12 ตังค์นะครับ ถ้าเรามองกันในอดีตก็คือ แพง ลงมาถูก และถูกกำลังจะไปแพงครับ ประมาณนี้นะครับ สรุปเทรนเป็นขาลงนะ KC รอบหุ้นเป็นถูกไปแพงแต่เราคงไม่มองแพงถึง 11.80 บาท เพราะว่ามันเป็นเรื่องในอดีตไปนะครับ เดี๋ยวเราจะดูว่าเราจะมองแพงกันที่ตรงไหนนะครับ วางแผนเราไปวางแผนที่ day นะครับ ไปวางแผนที่ day นะครับ ปรับเป็น day กราฟไม่ต้องย่อ เท่าที่จำได้เนี่ย วันที่เขาเปิดซื้อขาย ปีนี้วันที่เขาเปิดซื้อขายปีนี้เนี่ย อยู่ในช่วงกรอบนี้นะ อยู่ในช่วงกรอบนี้ อยู่ในช่วงกรอบนี้นะครับ กรอบนี้ไม่เกี่ยวนะ เนี่ย กรอบนี้ไม่เกี่ยว กรอบนี้ไม่เกี่ยวนะครับ เป็นช่วงกรอบนี้นะ เราจะมองกันช่วงกรอบนี้นะครับ เราจะมองกันช่วงกรอบนี้ ผมจึงมองว่าจุดเนี้ยของกรอบปัจจุบันเนี่ย เป็นโซนแนวรับที่มีวอลลุ่มเข้าซื้อเมื่อวาน ผมจึงมองว่าเป็นจุดได้เปรียบแล้วนะครับ แต่อย่าลืมว่าของ KC ที่เขาเป็นกลุ่มอสังหาเนี่ย ที่เขาขายบ้านเดี่ยวทาวน์โฮมอะไรเงี้ย ก็ ส่วนในด้านงบการเงินก็ยังไม่ค่อยดี เราขอเทรดเป็นเก็งกำไรละกันนะครับ ผมขยายเลยนะ ขยายอย่างนี้นะครับ เราจึงมองแบบนี้กรอบปัจจุบันไปข้างหน้า แนวต้านในกรอบปัจจุบัน แนวรับในกรอบปัจจุบันนะครับ กรอบปัจจุบันนะ กรอบปัจจุบันนะ กรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้า แนวต้านในกรอบปัจจุบัน แนวรับในกรอบปัจจุบันนะครับ แล้วผมมองถึงไหนใช่ไหม ผมถึงมองถึงถ้ามันเบรกแนวต้านในกรอบปัจจุบันได้เราก็มองแถวๆนี้ เลขจิตวิทยาครับ 1 บาท 1 บาท ประมาณนี้นะครับ ถึงไม่ถึงต้องเบรก 60 ตังค์ก่อนนะครับ แนวต้านในกรอบปัจจุบัน 66 ตังค์ แนวรับในกรอบปัจจุบัน 28 ตังค์ ครึ่งทางเท่าไหร่ ครึ่งทาง 47 ตังค์ เดี๋ยวตีก่อน 47 ตังค์ใช่ไหม นะครับ กรอบนี้นะครับ แนวรับแรกคือโลของแท่งเทียนปัจจุบันครับ 30 ตังค์แนวต้านแรกคือไฮของแท่งเทียนปัจจุบันครับ 38 ตังค์ จุด stop loss มี 2 จุดตอนนี้คือแนวรับแรก 30 ตังค์แนวรับหลังพิงฝาก็คือแนวรับสำคัญ แนวรับในกรอบปัจจุบันคือ 28 ตังค์มี stop loss มี 2 จุดคือ 30 ตังค์กับ 28 ตังค์ แนวต้านแรก 38 ตังค์แนวต้านถัดไป 43 ตังค์ แนวต้านถัดไปค่ากลางและ 47 ตังค์นะครับ ถ้าเกิดชน 47 ตังค์หรือประมาณ 50 ตังค์พิมพ์ก่อน ตัว KC อาจจะมีย่อบ้าง อาจจะมีย่อบ้างอาจจะมีย่อบ้างนะครับ ชน 47 ตังค์กับ 50 ตังค์อาจจะมีย่อบ้างย่อมาก็ไม่ควรหลุด 38 ตังค์ ย่อมาก็ไม่ควรหลุด 38 ตังค์แล้วกลับไปเบรก 43 สตางค์ได้ 47 สตางค์ได้เบรก 50 ตังค์ได้ขึ้นต่อแนวต้านถัดไปครับ57 ตังค์ แนวต้านถัดไปครับ 62 ตังค์ แนวต้านสำคัญในรอบนี้ของ KC คือ 66 ตังค์นะครับ แต่ถ้าเบรก 66 สตางค์ได้เนี่ย ส่วนใหญ่หุ้นสตางค์เนี่ยจะวิ่งไปเต็มบาท และก็เทสเส้น 200 วัน อาจจะกลับเป็นขาขึ้นรอบใหม่ก็ได้ แต่ตอนนี้ ควรเทรดแบบเก็งกำไรและมีจุดคัดก่อนนะครับและมีจุดคัดก่อนนะครับ สรุปแผน เล่นรอบเก็งกำไร KC นะครับ เมื่อมี แผนเก็งกำไร Pattern N ก็มาหน่อย นะครับ โอ้ Buy Sell สรุปแผนเล่นรอบเก็งกำไร KC แนวรับแรก 30 ตังค์แนวรับหลังพิงฝา 28 ตังค์ แนวต้านแรก 38 ตังค์ แนวต้านถัดไป 43 ตังค์แนวต้านถัดไป 47 ตังค์ และ 50 ตังค์นะครับถ้า KC ไม่หลุด 30 ตังค์ไม่หลุด 28 ตังค์แล้วเบรก 38 สตางค์ได้การขึ้นไปแตะ 47 ตังค์และ 50 ตังค์เนี่ยมีโอกาสย่อนะ ย่อลงมาก็ไม่ควรหลุด 38 ตังค์ จะเป็นการพักฐานที่สวยนะครับ ย่อมาไม่หลุด 38 ตังค์กลับไปเบรก 43 สตางค์ได้ 47 สตางค์ได้ กลับไปยืนครึ่งทางได้อีกครั้ง แนวต้านถัดไป 50 ตังค์ 57 ตังค์ 62 ตังค์ แนวต้านสำคัญในรอบนี้ของ KC คือ 66 สตางค์ครับ ถ้าวันใดวันหนึ่ง KC ขึ้นไปยืนเหนือ 66 สตางค์ได้ การขึ้นไปเทสเลข 1 บาทไม่ใช่เรื่องแปลก และกลับไปยืนขาขึ้นอีกครั้ง กลับไปยืนขาขึ้นอีกครั้งนะครับ เมื่อวานลืมว่า KC Volume เท่าไหร่ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูอีกเครื่องหนึ่งก่อนว่า มัน volume เท่าไหร่แล้วมันซื้อมากกว่าขายไหมนะครับ KC เมื่อวาน volume 112 ล้าน ก็เยอะอยู่นะ ก็เยอะอยู่นะครับ ก็เยอะอยู่นะครับ ก็เยอะอยู่ ก็เยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวผมเช็คให้ว่า เขาเรียกอะไรนะ มันซื้อมากกว่าขายหรือเปล่านะครับ มันซื้อมากกว่าขายหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมดูอีกเครื่องหนึ่งก่อนนะครับ สักครู่นะครับ KC KC นะครับ ผมก็เช็คใน S Pen นั่นแหละนะครับ แต่ผมไม่ได้เปิดในนี้ให้นะครับ 112 ล้าน 112 ล้านใช่ไหม ปิดเขียวก็จริงนะ แต่ก็แรงขายก็ยังเยอะอยู่ แรงขายก็ยังเยอะอยู่นะครับ ก็ วันนี้ก็อย่าหลุด 30 ตังค์แล้วกันนะครับ ก็ stop loss นะ ก็ stop loss นะครับ KC ประมาณนี้ครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ แจ้งสมาชิกที่ต้องการใช้ระบบกราฟ S Pen Mobile ครับ แบบกราฟที่ผมใช้ในช่องอะ่ะ เผื่อบางคนที่เขาแบบว่าอยากใช้เห็นมันชัดดี ตีเส้นง่าย หรือว่าอยากทำกราฟตามผมนะครับ ให้สมาชิกหรือ FC ของช่องครับ ที่ยังไม่มีระบบกราฟ S Pen Mobile ใช้ คุณสามารถติดต่อโบรกของช่องได้ โบรกของช่องเป็นโบรก UOB Marketing ชื่อน้องโอ เบอร์โทรนะครับ 0898158756 เบอร์น้องโอนะ ให้โทรไปก่อนนะจ๊ะ แล้วค่อย add ไลน์คุยกัน นะครับ เพราะว่าตอนนี้ถึงแม้ โบรกของ UOB เนี่ยยังไม่มี S Pen Mobile ให้ใช้ก็ตาม แต่น้องโอสามารถแก้ไขได้ในการที่ โบกเปิดร่วมกับ CGS แล้วใช้ S Pen Mobile ได้ คุณจะเทรดพอร์ตไหน คุณจะเทรด UOB หรือคุณจะเทรด CGS เป็นการสนับสนุนช่องทั้งคู่ ขอให้เป็นการเปิดบัญชี ผ่าน Marketing ชื่อน้องโอก็พอ แค่นั้นผมก็ขอบคุณมาก ๆ แล้วครับ ประมาณนี้นะครับ สมาชิกหรือว่า FC ช่อง YouTube ครับ ต้องการเข้ากรุ๊ปไลน์ของช่อง ให้ทักข้อความเพจ ทัก inbox เพจ เพจชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องเลยนะครับ ทักข้อความมานะ ทัก inbox มานะครับ อย่าคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าผมทำช่องคนเดียวนะครับ ผมทำเพจคนเดียวนะครับ มุมมองมันอาจจะไม่ทันนะครับ แล้วก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านด้วยที่อุดหนุนโบรกของช่องนะครับ อุดหนุนโบรกของช่องนะ ผมก็รู้สึกแบบดีใจอะดีใจนะครับ ที่สมาชิกช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ก็ใครต้องการนะครับ ต้องการเปิดโบรก ที่สนับสนุนช่อง ก็ให้ติดต่อเบอร์นี้มา Line ID นี้มา ติดต่อน้องโอไปเลย Marketing ชื่อน้องโอนะครับ ชื่อน้องโอนะโบรก UOB ท่านเดียวเท่านั้น ตอนนี้นะ ท่านเดียวเท่านั้นนะครับ นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณหัวหน้าน้องโอและน้องโอด้วย ที่ช่วยประสานงานกับสมาชิกที่ต้องการเปิดบัญชีหุ้น และบัญชี TFEX นะครับ นะครับ